สวัสดีค่ะ รุจิกาญจน์เครื่องรางหลวงพ่อเดิม วันนี้ได้มารีวิว มีดยุคต้นหลวงพ่อเดิม ศิลปะช่างชาวบ้าน ยาวเฉพาะใบสี่นิ้วครึ่งยาวรวมด้ามและฝักแปดนิ้วนะคะ ด้ามไม้ฝักไม้ ขนาดพกพาได้นะคะ ใบมีดสวยนะคะ มีด ใบมีดเป็นเหล็กเก่าเหล็กขาว สันมีดหนามากค่ะ ใบมีดได้ถูกใช้งานแล้วนะคะ ใบมีดคมมาก เก่า สมบูรณ์ธรรมชาตินะคะ ตอกลาย นาคเกี้ยวหรือนาคสมพงษ์สนิมคม ใบมีดเป็นเหล็กดีนะคะ ศิลปะช่างชาวบ้าน จานเป็นทองเหลืองกันแน่นนะคะ สนใจมีดยุคต้นหลวงพ่อเดิม ศิลปะช่างชาวบ้าน ขนาดความยาวเฉพาะใบ สี่นิ้วครึ่ง ยาวรวมด้ามและฝักแปดนิ้ว ทักมาสอบถามพูดคุยกันได้นะคะ หรือแอดไลน์มาได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง หก หก สอง เก้า หก หก ห้า รุจิกาญจน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ศิลปะช่างชาวบ้านนะคะ ตอกลายนาคสมพงษ์หรือนาคเกี้ยวด้านนี้นะคะ ด้านนี้ก็ จานอักขระ ชัดเจนนะคะ สนใจก็ทักมาสอบถามพูดคุยกันได้เลยค่ะ รุจิการเครื่องรางหลวงพ่อเดิม สวัสดีค่ะ